สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูไม้กราฟที่เราเอฟมานะคะ จากร้านคุณกุ้งนะคะ ที่ขอนแก่นนู่นนะ นี่เพื่อนๆดู เรนโบว์สวยเนาะเพื่อนๆดูซิเพื่อนๆถ่ายซิว่าเท่าไหร่ อืม นี่เรนโบว์มีสามหัวเลยนะ นี่ แปดสิบบาทถูกนะเพื่อนๆเห็นไหม เอฟมาหลายอย่างเลย นี่อีก นี่รูบิเทีย นี่หันมา เลี้ยงไม้ที่ ติดตอดีฝ่าเลี้ยงง่ายดีอันนี้รูบิเทียหูกระต่ายเนาะ ขนกระต่าย อันนี้สตรอสตรอเบอรี่ อันนี้อันนี้อะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกันคล้ายสตรอเบอรี่เนาะเพื่อนๆเห็นมันบอกเห็น เขาบอกว่าดอกสีชมพู นี่อีกว่าดอกชมพูดอกแดงอะไรเนี่ยก็ลองดูปลูกกระตอมจะได้เห็นดอกเร็วดี นะเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังเราจะพามาปลูก ให้ดูแล้วกันว่าปลูกทั้งตอเนี่ย เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ